สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านหรั่งเฮดเดอร์นะครับ ตอบปัญหาข้อสงสัยเพื่อนๆที่ถามว่า ท่อออกท้ายที่เห็นนั้นเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวนี้เรา พามาดู ผลงานด้านในก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่า จอยข้อต่อ ที่อยู่ใต้ท้องรถนั้น อยู่ที่เดิมทั้งหมดนะครับ ดูนะครับ อันนี้อันนี้ลงจากเครื่อง แล้วก็ยาวเข้ามา อันนี้ เข้าที่เดิม แล้วก็อันนี้ก็เข้าที่เดิมเช่นกัน ที่ สูตรเด่นของร้านพี่หลังเฮดเดอร์นี่ครับนี่ครับ หม้อพักสแตนเลส มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ไม่มีที่อื่น พี่หลังตีเองนะครับ นี่ท่อ ท่อพักสแตนเลสแล้วก็ แล้วก็ขึ้นหลบ หลบเสื้อเผาแล้วมาออกท้าย ออกท้ายนี่ลดปัญหา เสียงเข้าห้องโดยสารนะครับ อันนี้ทีนี้เรามาลองฟังเสียงกัน ติดเครื่องเลยช่างตั้ม อันนี้เดิมนะครับ ไม่มีกล้องนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ อันนี้เดิมนะครับ โอเค ไม่มีกล้องนะครับ สาบานได้ไม่มีกล้อง
สาบานได้ครับ
โอเค สนใจสอบถามได้ครับ พี่หลังเฮดเดอร์ครับ ร้านอยู่ตรง ตีนสะพานหนองตะแคงราชบุรีครับ เส้นวิ่งเข้า กรุงเทพ โอเคครับ สนใจสอบถาม เบอร์พี่หลังเบอร์อะไรนะ เบอร์พี่หลังเบอร์สนใจสอบถามนี่ครับหลังเฮดเดอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า สามครับ อ่าวันนี้ Drag Diesel ขอขอบคุณครับ